นุกนิกมาคอนเสิร์ตพี่แล้วเป็นพิธีกรด้วย
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
นะครับมาร้องเพลงด้วย
ใช่
ช่วยยกลำโพงไปแล้วเมื่อกี้
ยกเก้าอี้ด้วยแปะด้วย
โอเคนะครับขอร้องเพลงคู่สักเพลงแล้วกัน
ได้ค่ะ กรีดการ์ดกรีดการ์ดดีใจ
ดีใจขนาดนั้นเลย
ดีใจ
นะครับเพลงคู่ที่เริ่มกับเพลงนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินมาแล้วจาก
อือฮึ
คอนเสิร์ตคาเฟ่เดลามูที่ผ่านมา ก็เลยอยากจะย้อนได้ฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับใครที่พลาดไปนะครับกับเพลงความหมายดีๆที่มีชื่อว่าโลกล้านปีครับ
โลกล้านปีนะคะ
จากวันนี้ไปอีก100 ปี สิ่งดีๆก็เหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ วันที่ฉันได้พบเธอผ่านมาเป็นล้านนาทีและไม่รู้ว่ามันจะนานอีกเท่าไหร่ วันนี้อีกหมื่นล้านปี บอกให้รู้ว่าฉันยังอยู่ที่ตรงนี้ หากเมื่อไรนึกถึงกันนึกกับวันที่ดีๆบอกให้รู้ว่าฉันคนนี้ยังเหมือนเดิม มาสวยๆมาสวยๆ ใครโบกมือขอให้รวย โอ้โหขึ้นมาปุ๊บปั๊บโอ้โห
โลกกว้างไกล จะไปเท่าไร
ยังไงก็คงไม่ไปไกลจากนี้
ภาพวันวาน เรื่องราวที่มี
จะน้อยไปไหมแค่100 ปีเก็บความทรงจำที่ฉันมีให้วันเวลาที่ดีที่ตรงนี้ ไม่เลือนลางไป มันบอกให้โบกแล้วรวยโบกใหญ่เลยอ้าว
พี่คะโบกแล้วรวยค่ะ
โอ้โห สวยงาม
โลกกว้างไกล จะหมุนไปเท่าไร
ยังไงก็คงไม่ไปไกลจากนี้
ภาพวันวาน เรื่องราวที่มี
จะน้อยไปไหมแค่ร้อยปีกับความทรงจำที่ฉันมีให้วันเวลาดีๆที่ตรงนี้ ได้เลือนลางไป จากวันนี้ไปอีกร้อยปี ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ เพื่อว่าใครไม่สนใจเพื่อว่าใครไม่ใยดีเพื่อว่าฉันตรงนี้ไม่ยืนตรงที่เดิม ยังจำได้ดี
ขอบคุณนะคะ เฮีย
ครับ
เงินของเฮีย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แดงเชียว
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
อ่ะ
ได้ไหมเราเออ
อู้
ไม่ใช่
อู้ว้าว
นะครับ
ของหนูค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เราของเราเลย
ก็มีของเฮียด้วยอะ
เราเหี่ยวไปเลย ตายแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
นะสดจากไร่นะครับ ขอบคุณครับ
ให้ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องนุกนิกอีกครั้งด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจจริงๆที่ได้นุกนิกมาช่วยงานนะครับผมและนี่ก็คือ
เย้ ดีใจเหมือนกันค่ะโอ้
ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากพี่นะครับให้ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
เอ้ยขอบคุณค่ะ โอเคค่ะก็
รับดอกไม้แล้วเงินที่จ้างไว้ก็หักไปแล้วกัน
นะ
นะครับจริง ล้อเล่น
โอ้
นะครับแต่ขอบคุณจริงๆดีใจจริงๆครับที่ได้น้องนุกนิกมาเป็นทั้งพิธีกรแล้วก็มาร่วมร้องเพลงกับอิดด้วย
ยไม่ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าคือ โอเคแหละช่วงอยู่ในบ้านหรือช่วงอะไรอาจจะยังไม่สนิทกันมาก
อืม
ยังอาจจะงองแงงงองแงงอยู่ตามภาษาเด็กนะครับผมแต่ว่ายอมรับจริงๆว่าน้องนิกโตขึ้นเยอะนะครับน้องนิกความคิดอ่านเปลี่ยนไปเยอะจริงๆเรียกได้ว่าเป็นเด็กที่โตในบ้านมากๆคนหนึ่งนะครับ หวายสวยด้วย
ขอบคุณค่ะเขาบอกว่าหนูสวยอะเฮีย
บอกแล้วว่าแฟนคลับด้านหน้าที่ตะโกนมาเนี่ยเป็นแฟนคลับลักษณะสายตายาว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
พี่คะ
มันอาจจะยังเบลอๆอยู่เบลอๆอยู่
ก็ขอขอบคุณเฮียอิดมากค่ะที่เปิดโอกาสให้หนูได้มาทำ MC ครั้งแรกในมินิ Con ครั้งนี้แล้วพอมาเป็นทั้ง
ครับ
guest แขกรับเชิญที่ร้องเพลงเดี่ยวแล้วก็ร้องเพลงคู่กับเฮียด้วยก็ Con ของหนูนะคะใกล้เข้ามาแล้วค่ะก็ขอเชิญ
ให้โอกาสจริงให้โอกาสยืนข้างหน้าได้เลยให้โอกาสให้โอกาส
ค่ะใกล้เข้ามาแล้วนะคะก็ขอชวนทุกคนไปด้วยนะคะเพราะว่าเฮียอิดเนี่ย ไปช่วยหนูด้วยนะ ช่วยหนูด้วย โอเคปะ
ไปช่วยด้วย
ไปช่วยค่ะ
ให้เป็นพิธีกรเหมือนกัน
อ่ะฮะ
เราได้กันไหม
อันนี้ไม่รู้
ล้อเล่น
อันนี้ไม่รู้
ได้เลยครับจริงๆไม่มีปัญหานะครับ
ก็อยากให้ไปช่วยด้วยกันนะคะ
ตรงนั้นคือแฟนคลับนุกนิกใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ขอเสียงแฟนคลับดังๆทีหนึ่งได้ไหม น่ารักมาก
ค่ะ
เสียงดังขนาดนี้ไม่ไปได้ยังไงได้ครับ30
แน่
พฤษภาคม
ใช
ส่ถานที่เดี๋ยวแจ้งอีกที
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับมินิ Con เดี่ยวของน้องนุกนิกฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องนุกนิกแล้วกันให้น้องไปพักผ่อนก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ ก็ขอเวทีนี้ยกให้กับพี่อิดเลยค่ะ
โอเคครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมาก thank you
แต่ร้องให้เพลงก็ได้นะแต่พี่
ของเธอก็จะมีอยู่แล้วเนี่ยเธอจะมาแย่งอะไรของฉันมากมายเนี่ยฮะ
โอเคโอเคใจเย็นๆเนี่ย
ฉันไม่เข้าใจเลย
อ่ะต่อต่อต่อบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ครับขอบคุณมากขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะจ๊ะ
เดี๋ยวเครียดไปละ
เอาให้พอเอาให้สาแก่ใจ
บ๊ายบายค่ะ
นะครับ เพลงต่อไปบ้างดีกว่า